อลิสคนนี้แหละค่ะ ตั้งแต่วัยเด็กจิ๋ว จนเป็นคุณยายเลยนะคะ เหตุที่ชอบเพราะว่าเขามี mission ในการ วางเป็นเป้าหมายชีวิตของเขาเองเอาไว้ตั้งแต่เด็กๆนะคะว่าอยากจะอยู่บ้านชายทะเลแบบคุณตา แล้วก็อยากจะได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักเหมือนคุณตา ตอนนั้นนะคุณตาทำงานศิลปะแกะสลักหัวเรือไม้อะไรแบบนี้นะคะอลิสก็ชอบอยากทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ซึ่งก็คือเอ่อการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็อันสุดท้ายคุณตาเป็นคนฝากให้อลิส อลิสไม่ได้คิดเอง ก็คือทำให้โลกใบนี้มันสวยงามมากขึ้นได้ไหมอ่านะคะแล้วอลิสก็เดินทางเนี่ยแหละมันเป็น journey ของอลิสนะคะผ่านการแบบ เริ่มเป็นประกอบอาชีพ ตัดสินใจออกท่องเที่ยวโลก แล้วก็กลับมาพำนักอยู่ที่บ้านชายทะเลนะคะ แล้วก็ได้ทำอะไรบางอย่าง อันนี้แบบงด spoil เพราะมันเป็นจุด peak อลิสได้เจอตัวเองในเล่มนี้ว่า อ๋อ ที่ตาบอกว่าให้ทำอะไรที่มันแบบฝากสิ่งสวยงามไว้ให้กับโลกใบนี้มันคืออะไร อ่า ซึ่งคำถามนี้อ่ะครูลี่ ชอบมากอ่ะ ชอบคำถามนี้มากว่า แล้วอะไรมันคือภารกิจของฉันหรอ ที่ฉันจะฝากสิ่งสวยงามไว้ให้กับโลกใบนี้ เป็นคำถามที่ฝากให้กับทุกๆคนได้ด้วยว่าเออแล้วอะไรคือภารกิจ ของฉัน ที่จะทำให้โลกใบนี้มันสวยงามขึ้น อลิสเขาเจอของเขาแล้วในเล่มนี้ แล้วก็ตัวครูรี่ก็ได้เอาคำถามนี้กลับมาครุ่นคิดกับตัวเองด้วย แล้วก็พอทุกครั้งที่เล่านิทานเรื่องนี้ หรือเล่นละครสร้างสรรค์จากนิทานเรื่องนี้เด็กๆก็ได้หยุดคิดกับคำถามนี้ด้วยเหมือนกันนะ เขาอาจจะไม่ได้คำตอบในคลาสครูรี่หรอก เพราะว่าแก๊งเด็กที่ครูรี่เล่าเนี่ยนะก็เป็นรุ่นอนุบาลนะคะ แต่ก็เชื่อเหลือเกินว่า เด็กๆอ่ะ จะยังคงมีคำถามนี้อยู่เหมือนที่อลิสได้รับคำถามเนี้ยตั้งแต่คุณตาถามตอนเธอเป็นเด็กเล็กจิ๋วอ่ะ แล้วเธอก็ครุ่นคิดกับมัน แล้วเธอก็ค้นพบในวันที่เธอเป็นผู้สูงวัยแล้วด้วยนะ ไอ้คำตอบของอลิสในเรื่องเนี่ยนะคะ เช่นกันคำถามนี้ก็น่าจะอยู่ในใจเด็กๆที่ได้ฟังนิทานเรื่องนี้ไปตลอด และค้นหาคำตอบของตัวเอง เล่มต่อมาค่ะ เล่มนี้ค่ะ เกาะมหาสมบัติ The Treasure Island แต่ว่าเล่มนี้เป็นเล่มที่ไม่ใช่ original เป็นเล่มที่ถูกเรียบเรียงใหม่นี่เจ้าของบทประพันธ์เกาะมหาสมบัติหรือ The Treasure Island เนี่ยคือคุณโรเบิร์ต หลุยส์ สตีเฟนสัน แต่ว่าฉบับนี้ถูกเรียบเรียงเขียนภาพใหม่ โดยคุณแซนดรีนแกมบาร์ตนะคะคนไทยที่แปลและเรียบเรียงคือคุณวรวัฒน์ศรีหมากสุข ในแง่ของภาพของเรื่องนี้ถ้าคนชอบชอบเลย ถ้าคนไม่ชอบก็ก็อาจจะไม่ชอบอ่ะ <laughs> เพราะว่าก็เป็นสไตล์แบบผสมผสาน abstract จะต่างจากเล่มเมื่อกี้ที่ครูลี่แนะนำเล่มเมื่อกี้ค่อนข้าง realistic ใช่ไหมคะภาพประกอบแต่ว่าเล่มนี้อ่ะก็คือ มีความสัดส่วนนึกออกไหมความสัดส่วนร่างกายมนุษย์อะไรก็จะไม่ได้ว่าสมจริง แล้วก็การใช้สีวิธีการระบายก็แตกต่างไป แต่หนังสือภาพความความดีงามคือเหมือนคุณพ่อคุณแม่ยกแกลเลอรี่มาให้เด็กๆดูที่บ้าน เขาได้เสพงานศิลปะที่หลากหลายผ่านภาพประกอบในหนังสือนะคะโดยที่ท่านก็ไม่ได้ว่าต้องขับรถไปไหนไกลเพียงท่านมีหนังสือภาพอยู่ที่บ้านนะคะเนี่ย ลักษณะสีสัน อันนี้เป็นเรื่องรสนิยมละ ถ้าเป็นถามว่าชอบไม่ชอบยังไงนะคะสำหรับครูรี่ไม่ได้มีปัญหาอะไร ทีนี้ลักษณะเรื่องราวของเกาะมหาสมบัติเนี่ยโครงเรื่องคร่าวๆก็คือเป็น เป็นพล็อตแบบผจญภัยอะค่ะ ถ้าอันเมื่อกี้ของคุณอลิสเขาผจญภัยแบบแบบ introvert หน่อยเงียบๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปตกผลึกกับตัวเองเริ่มทำงานเริ่มเปลี่ยนงานเริ่มไปท่องเที่ยวเริ่มแบบค้นหาความหมายของชีวิตเกาะมหาสมบัติเป็น ผจญภัยแบบหนังแอคชั่นเออหนังแอคชั่นนะคะก็โครงเรื่องเป็น pattern ที่ หากท่านไม่เคยรู้โครงนี้มาก่อนท่านก็พอจะอ๋อว่าเออเออมันมี pattern ของหนังผจญภัยก็คือมีคนเล่าว่ามีเกาะแห่งหนึ่งมีสมบัติเยอะ ใครๆก็อยากจะไปล่าสมบัติในเกาะแห่งนั้นโดยที่พยายามตามหาแผนผังแผนที่ที่จะไปเจอสมบัติพวกนั้นใช่ไหม แล้วก็แผนที่ของปลอมบ้างของจริงบ้างมี ตัวร้ายที่เป็นโจรสลัดมาสกัด ไม่ให้ต่างฝ่ายต่างไม่อยากให้ใครได้สมบัติไปเพราะอยากได้สมบัติเอาไว้คนเดียวอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ท่านก็จะต้องไปอ่านต่อเอาเองนะว่าสุดท้ายแล้วใครเป็นคนได้สมบัติไปเพราะว่าตัวละครนำเนี่ยนะคะน่าสนใจมาก มีทั้ง ตัวละครไอดอลประเภทแบบเป็นโจรสลัดอ่านึกถึงกัปตันแจ็คสเปโร่อะไรอย่างนั้นนะคะมีทั้งโจรสลัด พอจะดีแล้วก็ไม่ดีอ่ะ <laughs> หมายถึงดีมากไม่ดีน้อยแล้วก็ไม่ดีมากอ่ะเออคำว่าโจรสลัดอ่ะเนาะเพราะว่าตัวละครสำหรับหนังสือเด็กอ่ะมันก็ต้องชัดเจนคนไม่ดีก็คือคนไม่ดีแล้วก็คนดีก็คือคนดีอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็คนที่เป็นผู้นำการ ผจญภัยอ่ะกลายเป็นว่าเป็นเจ้าเด็กวัยรุ่นชายที่ทำงานเป็นบริกรอยู่ในโรงเตี๊ยมแต่เป็นผู้ที่ใฝ่ฝันว่าฉันน่ะอยากจะผจญภัยไปในโลกกว้างอยากจะใช้ชีวิตที่มันท้าทายอะไรอย่างนั้นนะคะเจ้าเด็กชายคนเนี้ยเขาก็ไปอยู่กลางดงการแย่งชิงสมบัติว่าว่างั้นเถอะนะไปถูกทางผิดทางโดนลูกศรยิงบ้างหนีตายบ้างอะไรบ้างเจอคนป่าคนพื้นที่ เข้าร่วมเป็น alliance กันและนับจากนั้นแหละที่เขา ฝ่าฟันไปก็ไปลุ้นกันว่าเขาจะได้ สมบัติไปจริงๆไหมนะคะในเล่มนี้ที่นำเสนอเล่มนี้เพราะอะไร อ่านง่าย เพราะถ้าเกาะมหาสมบัติจริง เล่มใหญ่ เล่มยาวเล่มหนานะคะแต่เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ถูกเรียบเรียงมาใหม่ แล้วก็มีภาพประกอบเล่มนี้ก็ เรียกว่าทำให้เปิดใจเด็กๆได้ง่ายเรื่องนี้ครูลี่ก็เอามาใช้ทำงานกับเด็กรุ่นประถม แล้วก็ได้ทำละครสร้างสรรค์เหมือนกันละครก็ออกมาสนุกสนานมากเลยนะแล้วก็มีความประทับใจในเชิงว่า จริงๆทั้งสองเล่มถูกเอามาทำงานในชั้นเรียนละครสร้างสรรค์ทั้งคู่ อันนี้คือประทับใจเพราะว่าทำงานกับเด็กอนุบาลที่จังหวัด นครศรีธรรมราช นครราชสีมาขึ้นด้วยนครเหมือนกัน โคราช ในเวลาสองปีที่ครูลี่รอคอยการได้ยินเสียงของน้อง เสียงนั้นออกมาในเวอร์ชั่นพูดบทเป็นตัวละครคนป่าที่บอกทางไปหาสมบัติ อยู่หลังกล้องกันเนี่ยคือหันมามองหน้าแบบเพื่อนครูแบบแก๊งทีมครูอะแล้วคือแบบ เฮ้ยมันเกิดขึ้นแล้ววันที่เรารอคอยมันคือมาถึงแล้วนะคะแล้วน้องคนนี้เป็นผู้หญิงนะเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆนะแต่คือสวมบทเป็นคนป่าที่แบบเอ้ยเชื่อพี่พี่อยู่มาก่อนพี่รู้อย่างเงี้ย ปิดท้ายอ่ะปิดท้าย เรื่องนี้บีเดิลยอดกวี เรื่องนี้ก็จะใช้กับน้องประถมปลาย จริงๆก็ช่วงหนึ่งก็ลองนะ ลองเป็นการทำการทดลองคือใช้กับประถมต้น พอรู้สึกว่าเนื้อเรื่องในบีเดิลยอดกวีเนี่ยก็มีความทั้งแฟนตาซี ดราม่าแฟนตาซีเนาะ แฟนตาซีชีวิต บางมุมก็มีความแบบเกี่ยวข้องกับความตายนะ การแบบแย่งชิงไม้กายสิทธิ์อะไรกันอย่างเงี้ยนะ เราก็ยัง ต้องคัดเลือกเรื่อง แต่ในนี้ที่แนะนำเพราะอะไร มีอีกห้าเรื่องเล็กๆอยู่ในนี้นะคะ รวมทั้งมัน มันไม่ได้มีภาพอะไรหรอกในเล่มนี้ อันนี้คือเป็นเล่มเข้มข้นหน่อยเนาะ เต็มไปด้วยตัวหนังสือ แต่มันดีเพราะว่า ถ้าคิดว่าอยากให้ลูกๆหลานๆเริ่มแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ ความแฮร์รี่พอตเตอร์ที่อยู่ด้านหลังคูลี่ในล็อกนั้นน่ะ เห็นทั้งหีบเนี่ยมันหลอนเหมือนกัน มันหนาเกินอย่างงี้เนาะ เริ่มจากเล่มนี้ก่อน เพราะว่าในโลกของเวทมนต์เนี่ย พ่อพ่อแม่แม่นะคะ เขาก็สอนลูกน้อย มีนิทานบีเดิลยอดกวีอยู่ในบ้านของเขา อ่ะ เราก็มโนแล้วว่าเราเป็น เป็นประชากรในโลกเวทมนต์นะคะ แต่งโดยคุณ เจ เค Rowling เรารู้อยู่แล้ว เล่มนี้เป็น side story ของ Harry Potter แล้วแปลโดยคุณสุมาลีนะคะ แต่ในเล่มเนี้ยมันจะมีทั้ง ความ มีความเป็นมนุษย์อยู่สูงมาก แต่เคลือบไปด้วยความแฟนตาซี ดังนั้นมันก็จะ friendly กับเด็กๆแหละ ในการครุ่นคิดกับปรัชญาชีวิต คิดว่าจะรับเอาไอเดียอะไรมาใช้ดำรงชีวิตอะ บางคนที่โอ้โหมีความ มั่นใจนะ พระราชา แบบิตี้ แรบิตี้ กับตอไม้หัวเราะได้เนี่ย พระราชาที่มั่นใจมาก อีโก้สูงมากว่าตัวเองคือผู้ปกครองแผ่นดินน่ะ แต่ว่ากลับโดน เอ่อ กระต่าย กลับโดนแบบแม่บ้านน่ะ มา มาหลอกอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ขายขี้หน้าประชาชีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ท่านก็ลองไปอ่านดู หรือว่า เอ่อ เรื่องที่ยอดฮิตเนอะ นิทานสามพี่น้องที่ปรากฏอยู่ใน เอ่อ Deathly Hallows อะ ในภาคนั้นที่เฮอร์ไมโอนี่เล่าถึง เครื่องรางยมทูต ก็มีอยู่ในเล่มนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เข้าใจที่มาของ ไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ที่ ครอบครองโดยโวลเดอมอร์ เสื้อคลุมล่องหน ผ้าคลุมล่องหนที่ตกทอดมาในครอบครัวแฮร์รี่นะคะ หรือว่า หินชุบชีวิต ที่อยากจะชุบชีวิตของคนรักของตัวเองที่ตายไปแล้วให้ฟื้นคืนมา แล้วมันเป็นไปได้ไหม อะไรแบบนี้นะคะ มันแฝงความจริงของชีวิตอยู่ในนี้เยอะมากเลย เนาะ มันก็จะมีเนี่ยยกตัวอย่างเช่นกติกาว่าไอหินชุบชีวิตเนี่ย ชุบชีวิตคนที่ตายไปแล้วกลับคืนมา แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้เขากลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ใช่ไหม เขาก็กลับมาแบบเหมือนเป็น ซากของร่างกายที่เคลื่อนไหวไปมาแต่ไม่ได้มีชีวิตจิตใจจิตวิญญาณซึ่ง เราก็ได้รู้ความจริงแท้ the truth ที่ว่า คนที่ตายไปแล้วก็ไม่สามารถกลับมามีชีวิตได้ใหม่ นี่คือความจริงกฎสัจธรรมธรรมชาตินะคะ หรือการ นึกถึงคนอื่นของ หม้อกระโดดได้เรื่องหม้อกระโดดได้ที่พ่อเป็นพ่อมดที่แบบดูแลคนอื่นมากมายแต่ว่าลูกชายไม่ชอบเลยเพราะว่าพ่อไม่มีเวลาที่จะกลับมาดูแลลูกชายตัวเองเลยมัวแต่ไปรักษา คนอื่นอยู่นั่นแต่สุดท้ายแล้วหม้อกระโดดได้ก็บอกเขา ในอีกประเด็นหนึ่งว่าเฮ้ย มันมีคนที่ ที่ชีวิตมันยากกว่าคุณเยอะ แล้วก็ถ้าคุณช่วยให้เขาทุกข์น้อยลงไปอีกนิดนึงอ่ะ มันก็ช่วยให้ชีวิตของคนที่อยู่ในสังคมด้วยกันมันก็ ดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะก็แนะนำมากแล้วก็สั้นมากดูมันไม่ได้หนาอะไร <laughs> บางๆนะคะแล้วเป็น introduction เป็นจุดเริ่มต้นไปสู่ Harry Potter ได้ นิทานในเล่มนี้ครูลี่ก็เอามาใช้ในคลาส Creative Drama ด้วยเหมือนกัน แล้วก็น่าสนใจมากตรงที่มีคอร์สหนึ่ง ตอนนั้นช่วงโควิดอีกแล้วโควิดมันท้าทายเราเยอะเนาะ <laughs> ช่วงล็อกดาวน์ จริงๆเราตั้งใจที่จะทำ dance theater จากนิทานในเรื่องนี้นะ แต่ปรากฏว่ามันล็อกดาวน์ไง โอ้โหครูละครแบบ หัวสมองกลับแล้วนะเพราะว่าอะไรพอล็อกดาวน์ต้องอยู่บ้านเองคนเดียวใช่ไหมส่วนใหญ่เด็กจะแบบลูกคนเดียวหรืออย่างมากในคลาสนั้นก็คือมีฝาแฝด มันก็ไม่ได้อยู่ดีมันต้องคิดงานอะไรที่เด็กทำได้คนเดียว แต่เด็กห้องนั้นน่ะก็วัยปหนึ่งปสองเอาละงานละเอียดของดิฉันอีก วันนั้นน่ะครูลี่ยังไม่ค่อยแน่ใจไม่ค่อยเชื่อว่าเด็กปหนึ่งปสองจะเล่นบทแสดงเดี่ยวหรือที่เรียกว่า monologue ได้ แต่เพราะความล็อกดาวน์มันเป็นไฟบังคับครูลี่เลยลองทำการทดลองคือ assignment ว่า เดี๋ยวครูเขียนบท monologue ให้ ขอความร่วมมือคุณพ่อคุณแม่ work กันเนี่ยทางออนไลน์ว่าชวนน้องๆมาซ้อมมาฝึกมาซ้อมบทแสดงเดี่ยวค่ะ ปรากฏว่าจบคลาสนั้นน่ะ เฮ้ยเด็กปหนึ่งปสอง เล่นแบบท่องบทอะ ไม่ใช่ด้นสดด้วยท่องสคริปต์ แบบครึ่ง